Good morning. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 The topic today is เรื่องการมองเห็นวัตถุนะคะ ช่วงนี้นักเรียนก็อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองนะคะหมั่นทำความสะอาดล้างมือให้สะอาดนะคะ และปิดแมสให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราไปฝึก conversation กันก่อนเลยค่ะ Are you ready to practice conversation? Let's go ไปกันเลยค่ะ
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
เรามาลับสมองกันก่อนเลยค่ะ Number one ข้อใดคือแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติกอไก่โคมไฟขอไข่ปลาหมึกคอควายคบเพลิงอะไรคะเฉลยกันเลยค่ะ ปลาหมึกนะคะ ซึ่งมีแสงในตัวเอง Number two อะไรคือแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดจากพืชนะคะกอไก่ปลาหมึกขอไข่แสงเหนือคอควายเห็ดเรืองแสงอะไรคะนักเรียนเฉลยกันเลยค่ะ เห็ดเรืองแสงนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ Number three ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟคนแรกคือใครกอไก่เซอร์ไอแซคนิวตันขอไข่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์คอควายโทมัสอัลวาเอดิสัน อะไรคะ ใครคะเฉลยกันเลยค่ะ โทมัสอัลวาเอดิสันนะคะ ใครถูกหมดคะใครถูกหมดเก่งมากเลยค่ะ very good ไปกันต่อเลยเรามาดูจุดประสงค์กันก่อนเลยนะคะ ข้อ 1 นักเรียนอธิบายการมองเห็นสิ่งที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้ ข้อ 2 นักเรียนอธิบายการมองเห็นสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้นะคะนักเรียนเรามาดูภาพนี้กันเลยนะคะ ภาพนี้เป็นไงคะ มีนักเรียน2คนกำลังอะไรคะกำลังมองผึ้งนะคะ มองดอกไม้อยู่นะคะ ว่าเราจะมองเห็นได้ยังไงนะคะจากการที่นักเรียนมองนะคะ เราจะเห็นว่านักเรียนมองผึ้งกับมองดอกไม้นะคะนักเรียนมองค่ะ เรามองเห็นผึ้งตัวนี้ได้อย่างไรนะคะผึ้งไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แต่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงสะท้อนมายังตัวผึ้งนะคะ จากตัวผึ้งนะคะ แสงก็สะท้อนมาเข้าสู่ตาของเรานะคะ คราวนี้ก็บอกว่าแสงจากดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐาน ของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ พืชใช้แสงช่วยในการสร้างอาหารเพื่อการดำรงชีวิตและเจริญเติบโต มนุษย์และสัตว์ใช้แสงในการมองเห็นและทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ตรงนี้เป็นใจความสำคัญนะคะ ที่เรา จะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะเรามาทบทวนแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แหล่งกำเนิดแสงแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะคะ ได้แก่แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากฟ้าแลบ แสงจากหิ่งห้อยนั่นเอง 2แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ ก็คือแสงจากหลอดไฟ แสงจากไฟฉาย และก็แสงจากเทียนไขนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการมองเห็นวัตถุนะคะ การมองเห็นวัตถุก็แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ข้อ1การมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง 2การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ต่อไปการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ การมองวัตถุที่ไม่ เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ต้องอาศัยแสงนะคะ ต้องอาศัยแสงจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง มากระทบแล้วสะท้อนเข้าตาเรานะคะ วัตถุที่เป็นแสงเรามาสังเกตหนังสือกันค่ะ เรามาสังเกตหนังสือกันนะคะว่าเรามองอะไรอยู่คะตอนนี้เรามองหนังสือนี่คือหนังสือนะคะ นักเรียนนี่คือหนังสือ หนังสือเป็น แหล่งกำเนิดแสงไหมคะไม่เป็นนะคะ ในเมื่อเราจะมองหนังสือได้เห็นเราต้องอาศัยอะไรคะเราต้องอาศัยแหล่ง กำเนิดแสงนะคะ แหล่งกำเนิดแสงในภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆก็คือ แสงไฟนั่นเองนะคะ เมื่อแสงไฟกระทบ มาที่หนังสือนะคะ มาทบกับวัตถุวัตถุของเราก็คือหนังสือ เมื่อนักเรียนพอกระทบปั๊บแสงไฟเหล่านี้ก็จะสะท้อนเข้าตาเราทำให้เรามองเห็นหนังสือนะคะ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจะมีแสงให้ตัวเองทำให้เข้าสู่ตาเราได้โดยตรงนะคะ นักเรียนมองเห็นภาพไหมคะ เห็นไหมคะแสงอาทิตย์เมื่อเรามองเห็นแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ สามารถทำให้เรามองเห็นได้ดวงอาทิตย์ได้โดยตรงนะคะนะคะ แสงจะเข้าสู่ตาของเราได้โดยตรงดังรูปภาพนะคะเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้ววันนี้คุณครูก็จะมีวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้กันค่ะ เราไป รับชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ
มาเรียนเรื่องแสงกับการมองเห็นวัตถุที่ไม่มีแสงกันนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าวัตถุที่มีแสงและไม่มีแสงคืออะไรบ้าง เรามาลองทบทวนกันดีกว่าไหมครับ วัตถุที่มีแสงคือ วัตถุนั้นมีแสงสว่างในตัวเอง แสงสว่างจากวัตถุนั้นมาเข้าตาโดยตรง โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ วัตถุที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงอื่นกระทบวัตถุนั้น แล้วสะท้อนเข้าตาอีก เราจึงจะสามารถมองเห็นได้ เช่น ในเวลากลางวันเราสามารถมองเห็นของในห้องเรา แต่เมื่อเวลากลางคืนที่ไม่มีแสงสว่าง เราก็จะไม่สามารถมองเห็นสิ่งของภายในห้องเราได้ ซึ่งวัตถุที่ไม่มีแสงในตัวเองได้แก่ เสื้อผ้า รองเท้า ตุ๊กตา ดินสอ หนังสือ แจกัน ตู้ เป็นต้น วัตถุที่ไม่มีแสงในตัวเอง เราจะไม่สามารถมองเห็นได้ครับ ถ้าวัตถุนั้นไม่มีแหล่งกำเนิดแสงอื่นมากระทบวัตถุ และสะท้อนเข้ามาตาเรา เราจะมองไม่เห็นวัตถุนั้น แต่เราสามารถมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อวัตถุเหล่านั้นได้รับแสงสว่างจากแหล่งกำเนิดแสงอื่น และสะท้อนมาเข้าตาเราทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้น และแสงที่ส่องมากระทบ และสะท้อนจากวัตถุควรมีความสว่างมากพอ เราจึงจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
เมื่อเราได้ชมวิดีโอกันแล้วนะคะ เราลองมาเขียนแผนภาพโดยใช้ลูกศรกันค่ะ เรามองอะไรคะนักเรียน เรามองถุงกระดาษนะคะ ซึ่งถุงกระดาษไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แหล่งกำเนิดแสงของเราก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เมื่อแสงตกกระทบกับวัตถุนะคะ สะท้อนเข้าตาเราก็จะทำให้เรามองเห็น ถุงกระดาษนะคะ การมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะต่อไปตัวอย่างที่2อะไรคะ ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ก็คือหลอดไฟนะคะ หลอดไฟซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เมื่อเรามองหลอดไฟ นะคะ แสงก็จะเข้าสู่ตาเราโดยตรงนะคะ เราก็มองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสรุปกันนะคะ การมองเห็นวัตถุมี2แบบด้วยกัน 1 การมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง 2 การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง เราสามารถมองเห็นวัตถุได้เพราะแสงจากแหล่งกำเนิดแสงมาตกกระทบที่วัตถุแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเรา ส่วนการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุจะสะท้อนเข้าสู่ตาเราโดยตรงนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งในไลน์ของคุณครูมานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ